คุณคุณครับ คุณเคยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเปล่า หรือว่าถูกลอตเตอรี่หรือไม่ เคยได้รับรางวัลที่มันเป็นโชคลาภวาสนาหรือเปล่า วันนี้ผมกำลังจะมาบอกว่าทุกๆท่านเนี่ยคือคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไปแล้วเรียบร้อย แทบจะทุกงวด และไม่ต้องรอครับว่าเดือนหนึ่งจะถูกกี่ครั้ง เพราะทุกๆวันทุกๆวินาทีนั้น ทุกคนนั้นโชคดีไปแล้วเรียบร้อยครับ ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้พูดเกินความจริงนะครับ เพราะว่าการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น เป็นสิ่งที่วิเศษเหลือเกิน เป็นความโชคดีอย่างไม่น่าเชื่อที่เราได้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ประเสริฐที่สุดแล้ว ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ย มันเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเป็นความมหัศจรรย์ ไม่รู้หรอกนะครับว่าเราเกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้ว เราเคยเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นมาเยอะแยะมากมายแล้ว แต่การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ครับ มันทำให้เราได้สามารถที่จะเจริญปัญญาได้ ทำให้เราได้มีโอกาสได้เรียนรู้เข้าถึงกฎไตรลักษณ์ของพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการทำสมาธิ หรือการที่เราจะได้มีโอกาสได้พูดคุยกัน เห็นหน้าค่าตากัน คุณคุณที่มีโอกาสมีดวงตา ที่สามารถมองเห็นธรรมชาติที่สวยงามอย่างนี้ นั่นแหละครับ นั่นคือสิ่งที่แพงมากๆกว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งใบใดๆ ที่คุณสามารถเห็นศิลปะ มองเห็นภาพวาดสวยๆ ในขณะที่มีบางคนที่ไม่มีโอกาสที่จะมองเห็น เขาอาจจะเป็นท่านที่โชคไม่ดีหน่อยก็คือ ตาอาจจะมืดมิด คือตื่น แม้กระทั่งเราถามเขาว่าสีเขียวคืออะไร สีแดงคืออะไร ท่านที่โชคไม่ดีที่ตาบอด เขาบอกกับผมว่า แม้กระทั่งสีดำ เขายังไม่รู้เลยว่ามัน มันคืออะไร เพราะเขาไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้เลย ว่านั่นคือสี แต่เขาเกิดมามันก็มืดมิดซะแล้ว ในขณะเดียวกันบางท่านอาจจะโชคดีครับที่มีหูที่ฟังได้ดี ฟังได้ชัด คุณมีใบหูที่ได้ฟังเสียงเพราะๆ ได้ฟังเพลงเพราะๆ ได้ฟังเสียงธรรมชาติ เสียงนกร้อง เสียงไก่ขัน เสียงเพลงที่มันติดอันดับยอดฮิตใน YouTube ใน TikTok บางท่านก็โชคดีที่มีร่างกายครบ สามสิบสอง ประการ ที่สามารถจะเดินเหินไปไหนก็ได้ในโลกใบนี้ ไปว่ายน้ำไปเล่นน้ำทะเล ไปนั่งอยู่ชิลๆบนภูเขา ไต่เขาแล้วก็ไปชมบรรยากาศที่สวยงาม และบางท่านก็ได้มีโอกาสได้กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆ และได้ทานอะไรที่มันเหมือนแบบลิ้มรสชาติของอาหารได้ดี เหล่านี้ครับชีวิตมนุษย์นั้นจึงโชคดี ผมกำลังจะสรุปอย่างนี้ครับว่า คนที่โชคดีที่สุดในโลก คือคนที่รู้ว่าตัวเขานั้นโชคดี และผมเชื่อนะครับว่าคุณคุณที่ได้ยินได้ฟังเรื่องราวนี้ คือคนที่โชคดีที่สุดแล้วเหลือเกินครับ และถ้าหากว่าเรื่องราวนี้ดีพอได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ